ที่พาทุกท่านมาชมธรรมชาติในป่าครับ ถึงจะเป็นฤดูร้อนก็อากาศมันเย็นครับ อากาศเย็นสดชื่น
มาดูตรงนี้ก็พอจะมองเห็นบ้างนะต้นนี้ ตอนนี้ก็มีรังผึ้งหลวงผึ้งใหญ่ อยู่ตรงนั้นอยู่ เกือบสิบรังครับเกือบสิบรังแต่ที่ต้นใหญ่จริงๆอยู่ข้างบนนู้นใหญ่ อยู่ที่นู่นเนาะ ก็ นี้เป็นป่ากิ่งไม้ที่ทำรังกันเยอะแยะเลยครับ ข้างบนนู้นพระอาจารย์บอกว่ามีอยู่ต้นหนึ่งก็ น่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยรัง
ต้นนี้มี
จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจะ
เจ็ดกว่าลัง
ยกเขาเขา
เดี๋ยวไปดูที่ต้นมีเป็นห้าสิบกว่าลังนะครับ
จนกว่าต้นอื่นอีก
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ
ทั้งปีครับ
เนี่ยเข้ามาในป่าเรามาเจอช้างอีกสองตัวครับ เป็นช้างป่า อยู่กลางป่า ตัวผู้กับตัวเมีย ลงมาข้างล่างก็ พามาดูน้ำตกนะครับ น้ำตก เป็นธรรมชาติไหล เย็น เหมาะกับการนั่งเล่นครับ เราพาทุกท่านเดินไปข้างในนะครับ โอ๊ย ทางก็ค่อยลำบากหน่อย จุดนี้เป็นน้ำพุร้อน น้ำจะร้อนมาก ไม่มี การพัฒนาก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นนี่ครับ
เดี๋ยวผมได้ไขมาลงนี่นี่เหรอ ฮะลูกนี้เนี่ย
เดินเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นน้ำตก